แกะเร็ว
เอาแล้ว
แกะยิงนั่นนี่
มาแล้วพี่
<laughs> ครับอยู่กับชูลูกอีสานครับ นอนลองคันนี้นี่ ฮะ
จมเลยเดี๋ยวมันยังไม่ได้
เปิดดูดิ อันนี้สองร้อยอ่ะ อู้ ใหม่เลยตัวนี้พี่
สาดสีเหรอ
นี่นะ
เดินผิดชีวิตเปลี่ยน
นอนสตาร์ท ล็อกวะ
อู้ ไม่เอี่ยมเลยแกะกล่อง
ฮะ ใหม่เลยวะ
แปดพันชั่วโมง กี่วะ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ชั่วโมง
อันนี้บ้านใครนะ
ไม่รู้
เสียออสเอ้ยไม่ใช่
เสียเอก
เสียเอก
นี่ไง
เสียเอก เอก อีสาน
สี่เดือน
เจริญทรัพย์
พันหนึ่งร้อย พัน
อ๋อล็อกทำไม
ไม่ใช่หรอ
สวัสดีครับ โอ้กุญแจหายเนาะ
ใช้ด้วยกันได้
<laughs>
นี่ฉันเลยต้องอย่างนี้นี่
ไปถึงศูนย์แล้วเรา ไปไม่ถึงศูนย์ซะแล้ว
เอาลงอ่ะเราปลด ปลดโซ่เลยเหรอ
ดูบอก
อะไรเหรอ
เขาพอดีเป็น
เอ้ยมาของง่ายๆได้ไง
นี่แหละเรื่องที่ผมจะบอกพี่
จุดให้พี่เลยตัวหนึ่ง อันนี้ เขาไว้เอา เอาดินอะ ทับตรงนี้เวลาดันมันจะเข้าง่าย
ไม่รู้จักกันมาก่อนครับ
<laughs>
สองปีที่แล้ว
ขอบคุณครับ
รู้จักกันคุยกันก็เลยถูกตัวกัน มีผมแล้วก็เสี่ยเอกแล้วก็ชายใหญ่ ที่รุ่นรุ่นราวรุ่นราวเดียวกัน รุ่นราวราวเดียวกัน
เราลองดิ เอา
เกี่ยวกันได้
เร็ว เรา ลองดู ท่อดังเหรอแพรดแพรดเลย
ไอ้ลองขับลองขับรถไถหน่อย
ลองเลยเนี่ยกุญแจอยู่นี่ เจะบอกว่าลองได้ทุกคัน <laughs> เนี่ยดันขึ้นเนี่ย วูดวูด แต่ก่อนพี่ก็มีรุ่นนี้ไม่ใช่หรอ รุ่นนี้
ของตา
มีไหม เนาะ
อ่าของของตาเสียนอ่ะ
อืม
ห้าพัน ต้องนำเพื่อนมาไหม ปิดเอด้วย
อันนี้ไว้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ ใส่ปุ๋ย
อ่า
โยกมา
โอ้ เอาไปกินที่บ้าน
นับโอ้นับเนี่ยอะไรเสียระวังมันลื่นเด้อ
โยติดโยติดโยติดมวย
โอ้ยฝนตกอย่างหนักเลยเมื่อเช้าเห็นไหม ปลิงยังนาปลิง สงบมาเลยพวกนับปลิงคือไหม
เดี๋ยวเดินมาเพื่อน
ลูกรังนะครับนี่ ตัวนี้ลูกรัง
ฮะ
เรียบร้อยนะ
สามคนแล้ว
ทำ
เอาแค่นั้น
เดี๋ยวไปขึ้นดูรถดูรถก่อน เนาะ ขึ้นดูเลยเนาะ
เอาลงเลย
ต้องเอาลงเลย
บอดี้นอเนาะ
สวยสวย
อ่าต้องบอดี้เดินทางมามอ
โอ้รถนานเลยมันเป็นปี ลงเรียนได้ ไปล่องไปล่อง
เดี๋ยวจะลองขับนะครับ
ทีเอก็ ซื้อใช้งานด้วยขายด้วย
รุ่นนี้
ขายไปก็เลยใช้คันนี้เลย
ไม่ค่อยได้ขับเลยนะครับ
เราถามอะไรตรงไหนผมได้ แนะนำกันได้ กว้าง ไม่รู้ผมดูกว้าง กว้างมาก สาม
โอ้โหมาเทีย
ได้ได้เงินมาใช่ไหมได้เงินมาก็ซื้อมาเล่นเลย
ได้เงินมา มาเล่นเลย
อ๋อพ่อแม่ไม่เคยมีมาก่อน
ไอ้ไอ้คันนี้ซื้อก่อนมาถึงบ้านนะซื้อตอนอยู่อิสราเอลประมาณห้าปีแล้วห้าปีของพี่ชาย
นี่นะ อ๋อ
แบบ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะ
ครับ
แกไปไม่ไหวเลยเลยเอาแกมา
อืม
เขาว่าบ้าเพราะว่าซื้อรถไปเจ้าของอยู่นอก
ของอยู่เมืองนอก แต่ก่อนเล่นแม็กซี่ใช่ไหมครับ
เล่นมาที
เล่นมานานไหม
ปีนี้สองปี สองฤดูกาล เลยมาลงทุน
อย่าลิ้นให้
เสียดายเลย จิตโคอยู่บ้างเผลอ
ถามว่า
วิวัฒน์
ถามว่า
เอ็นเผลอเลยเผลอบานเลยก็ดี
ดอกหวานเปรม
แต่ถ้าตักไม่อยู่
บางหวาน
สองร้อยกว่าสาม
<laughs> ขากลับก็จะกลับทางนี้นะครับ
ประหยัดเลย
ไปนู่นเลย
สุดเลยใช่ไหม
ไปทาง ช่องจอม
แต่เคยตักได้วันละสามร้อยกว่าเลย มาทีเดี๋ยวลองไหนเอาแค่วันละสองร้อยกว่าพอ
สามร้อย สามร้อยสงสัยต้องตัดเช้าเลยเนาะ
เจ็ดโมงเช้าถึงหก เจ็ดอ่ะ ประมาณ แต่ดินทรายดินแบบหน้าดินดินร่วน
ครับ
ตามสบายนะครับตามสบาย มาจะลำบากไหม บางตรงตรงมา โอ้ย เลยพอ
ครบแล้วครับ
เอกจะเล่นโคบดผมหรือเปล่าพอไหม
ผมเล่นตอน
เฮ้ย
แปดปีที่แล้วนะสิ
เฮ้ยเปลี่ยนตึกเลย
แปดปีที่แล้วตอนนี้เล่นมาแปดปีแล้ว
ปีที่แล้วบอก
เผลอเลยเดี๋ยว
นี่
ตินมาเผลอ
เข้าปีที่เก้าแล้วมั้ง
นี่น่าจะสูสีกันเลยนะนี่
เปิดบาร์ก็บทเปรตเดียว
สูสีกันเลย
บางบาง
มา
เกลียดเหรอ
ก็แฟน
แต่ว่า
เทยัง
แฟนก็มาอยู่แปดปีแล้ว
แต่ว่าไปไวกว่าผมอยู่
พอจูแล้วมีเขา
ไม่ไหวหรอกอาศัยสู้เฉยๆหรอก
ไปไวคือเล่นรุ่นใหม่ผมไปแบบ ไว ตัวนี้ลงตัวสุดแล้วเนาะร้อยสี่เนาะ
ครับลงตัว
ยอดแล้วตอนนี้ ใครที่เขาเล่นรถแมคโครมาก่อนส่วนมากหันมาเล่นตัวนี้แล้วเนาะ ใครที่เล่นใหม่ๆก็ยังหา Mark Two Mark Three อยู่เนาะช่วงนี้
ใช่
ครับเริ่มต้นกิจการใหม่ๆก็
ว้าอร่อยนะ
เริ่มจาก Mark Two Mark Three ก่อน
เรา ริงอร่อย
ร้อยสี่รถมันไม่เกินหกปี
ตัวนี้เป็นไง
ดูของเสียน่าจะประมาณน่าจะอยู่ประมาณหกปีนะ
ตัวซูเปอร์ หกปี
ไม่หกก็ไม่เกินเจ็ด
โอ้ยขนาด Mark Three Mark Two มันกี่ปีแล้วเนาะยังใช้อยู่เนาะ
หก ปี มาทีมาทีน่าจะ กี่ปีน่าจะรุ่นน่าจะรุ่นเรา
อืม
หนึ่งเก้าแปดห้า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
สักพุทธศักราชหนึ่งเก้าแปดห้าสามสิบกว่าปีแล้วมาที
อืม นั่นแหละยังใช้มาจนเนาะ
แต่ฆ่าไม่ตายนะ
โอ้ ทนจริงๆเลย
ฆ่าไม่ตาย
ยอมรับว่าทน
ใครขับวันนี้จานชูขับอะไรคันไหน
ข้าว
เดี๋ยวกินข้าวใจเย็นก่อน
ใส่ไม่ได้กลับแล้ววันนี้ โดนเสือ
เดี๋ยวไปดูรถหน่อยไหมไปดูรถหน่อยยังไม่ชมรถเขาเลยไหมไป
โดนเสือกินอย่างนี้แหละ ไปดูเลยครับ
เอากุญแจมาพี่
เอาเดี๋ยวเอาโซ่กดโซ่เลย
อ๋อจะเอาลงเลยบอก
ลงมาลองเลย
จะเอาลงบอกเอาลงลงบอกได้ ถ้าถ้ามันขี้เกียจรัดโซ่
<laughs> ใครจะน่าโอเค เออ ไอ้เราพี่จะให้เองขับเลย
เรียนกันไหมเนี่ยเอาตรงนี้ไป เอาตรงนั้นลง
ได้ได้
นี่ปวดหัวเลย
อืม
การ
แบตหมด
มันทานทำอะไร
อืม ครับไม่เกี่ยว
การทำ
รู้ว่าเกียร์
ครับ
เกียร์คลาสมั้ง เกียร์ว่างเลย
อืม ว้า คอยสิครับรถไกลอีกแล้ว นั่นอะไรทำไปโอ้ยังไม่ถึงเนาะ
ทำได้แต่รถยนต์
อืม ไปครับ เอ้าไปไหนหมดอ่ะโอ้โหสายตั้งกล้องไว้โอ้โหเงียบเงียบซุ่มๆครับ อือสงสัยจะ ไปไม่ถึงบ้านแล้วครับ โดนอีกแล้ว ครับสำหรับที่นี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ที่หน้าเสี่ยเอกเดินดูรถแล้วครับ